Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ว่าในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ความรัก แล้วก็เรื่องทั่วๆไปของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ เราจะเริ่มดูในส่วนของอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตพร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎเลยนะคะ ขอเปิดไพ่ตัวตนในอดีตของชาวราศีกรกฎก่อนนะคะ ไพ่เดท นะคะ เก้าเหรียญ สามเหรียญ จะมีการปรึกษาหารือกันหรือการทำงานเป็นกลุ่มนะคะในช่วงนี้นะ แต่คุณก็มีความโชคดีในเรื่องการเงินนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ ที่ชาวราศีกรกฎได้นะ คือไพ่เดทนะ เป็นไพ่ ใหญ่นะคะ เป็นไพ่ Major Arcana นะคะ เป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎนะคะ เคยคบหาดูใจหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ ชาวราศีกรกฎนะ คุณ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่าง สิ้นเชิงนะคะ เป็นการเปลี่ยนให้มันดีขึ้น เปลี่ยนสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ บางคนเคยอกหักหรือว่าเคยเสียใจกับความรักนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณก็พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ ที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมานะ มันจะเจ็บปวดหรือมันจะยังไงก็ตามนะคะ คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้าแล้วก็ เปิดใจรับความรักครั้งใหม่นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ นั่นแสดงว่าชาวราศีกรกฎนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มี เขาเรียกว่าอะไร ชื่อเสียงเงินทอง มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีความสมบูรณ์แบบในชีวิตอ่ะนะคะ แต่มันขาดไปเหรียญหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเหรียญแห่งความรักนั่นเองนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ เขาคิดอย่างนี้ตลอดนะ ในอดีตที่ผ่านมานะ ขอแค่มีเงินนะ ความรักมาตอนไหนก็ได้นะ เขาไม่ได้ซีเรียสว่าความรักจะต้องมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เขาจะโฟกัสในเรื่องของเงินมากกว่านะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ต่อมานะคะ ได้ไพ่สามเหรียญนะคะ เป็นการทำงานเป็นทีมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ ถ้าชาวราศีกรกฎนะ ได้ทำงานเป็นทีม มีการปรึกษาหารือการร่วมลงทุนนะคะ ก็จะได้ผลได้กำไรดีนะคะ เพราะว่าดวงของคุณในอดีตนั้นนะคะ เป็น คนที่จะต้องทำงานเป็นทีม ถึงจะเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ถึงจะได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Eight of Pentacles นะคะ Eight of Pentacles นะ คุณมีความโชคดีในเรื่องการเงินนะ ชาวราศีกรกฎที่ผ่านมานะ บางคนนะคะ มีความโชคดีในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ บางคนอาจจะถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะ แล้วบางคนนะในอดีตที่ผ่านมาได้รับของขวัญชิ้นหนึ่งนะที่มีความพึงพอใจนะ เป็นของขวัญที่คุณอาจจะไม่เคยคาดคิดหรือว่าไม่เคยคาดฝันมาก่อนว่าจะได้นะคะ แต่คุณก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะในอดีตที่ผ่านมานะ Justice นะคะ เป็นไพ่ Major Arcana นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุลนะ รู้สึกว่าชาวราศี กรกฎนะคะ บางคนนะคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎ เออ ชาวราศีตุลอยู่ในขณะนี้นะคะ เอ่อ โดยรวมแล้วนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกรกฎจะเห็นความแบบ เสมอภาคกับทุกคนนะคะ ดีกับทุกคนนะ พยายามที่จะ เข้าหาทุกคนด้วยความเสมอภาคนะคะ คุณไม่ชอบไปเอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูในส่วนของปัจจุบันของชาวราศี กรกฎนะคะว่าชาวราศีกรกฎนี้นะคะ จะมีดวงเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงปัจจุบัน นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ปัจจุบันของชาวราศีกรกฎนะคะ ห้าดาบนะคะ ห้าไม้ รู้สึกว่าคนที่มีครอบครัวน่าจะมีความสุขนะ ชาวราศีกรกฎในช่วงปัจจุบันนะคะ Page of Cup นะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกนะคะ ที่ชาวกรกฎจับได้นะคะ ก็คือไพ่ห้าดาบนะคะ ไพ่ใบนี้มันแสดงถึงว่าในปัจจุบันนี้นะ ชาวราศีกรกฎก็ยังมีความอดทนนะคะ มีความขยันขันแข็งในการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ไม่แพ้ก็ให้มันชนะกันไปเลยข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่มีทิฐิอยู่บ้างนะคะ ต่อมานะคะ ห้าดาบแล้วก็ได้ห้าไม้นะคะ ไพ่ห้าไม้นี่มันแสดงถึงในเรื่องการทำงานเป็นส่วนมากนะคะ คุณจะมีความขัดแย้งในที่ทำงานนะ ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะไม่ลงรอยกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน การทำงานไม่สอดคล้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ผิดใจกันได้ง่าย เกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ง่ายนะคะ ขอให้ทำใจเย็นๆนะคะ ไม่หงุดหงิดหรือว่าอะไรนะคะ ในช่วงนี้นะคะ กับเพื่อนร่วมงานเนาะ แต่ถ้าเป็นความรักนะ ชาวราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่จะ มีเรื่องที่จะไม่เข้าใจกันกับคนรักอยู่นะ ในบางเรื่องนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ นั่นแสดงว่าชาวราศีกรกฎนะคะมีความ อุดมสมบูรณ์มีความสุขดีกับชีวิตคู่หรือว่าชีวิตครอบครัวนะคะ หรือมันหมายถึงว่าชาวราศีกรกฎบางคนนะ มีคนที่มีครอบครัวแล้วมาชอบหรือคน ชาวราศีกรกฎนี้ไปชอบคนมีครอบครัวนะคะจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่นะคะขอให้ดูดีๆนะคะการคบหาคนในช่วงปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าอาจจะไปเผลอคบคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะหรือคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Page of Cup นะสำหรับไพ่ใบนี้นะจะมีคนตามสืบตามเสาะ นะคะตามแบบ ตามส่อง Facebook ไอ จี Twitter ทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียนะคะเขาก็เพื่อที่จะอยากจะทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตัวคุณให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าเขาอยากรู้ความเป็นไปในชีวิตของคุณนะคนคนนี้นะ แอบชอบคุณนะคะแต่เขาก็ยังไม่เปิดเผยตัวตนนะคะเพราะว่าเขายังสืบตามเสาะตาม มองดูว่าคุณมีแฟนหรือยังคุณมีครอบครัวหรือยังประมาณนี้นะคะแต่ยังไม่กล้าจะเปิดเผยตัวตนเขานะคะ ดูเหมือนว่าเขาหรือคุณนะคะจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่ากันนะคะไม่คนใดก็คนหนึ่งนะคะแต่เขาเป็นคนที่ชอบงานศิลปะนะคะชอบเป็นพวก entertain สาย entertain แบบนี้นะคะเขาชอบประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะ The Tower นะคะสำหรับไพ่ The Tower นะมันแสดงถึงว่าชาวราศีกรกฎในปัจจุบันนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณนะคะหรือตัวคุณเองจะ เจ็บป่วยไม่สบายนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะที่อาจจะมีการเจ็บป่วยหรือไม่สบายกระทันหันในช่วงนี้นะคะขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยในเรื่องของสุขภาพของคนรอบตัวแล้วก็ตัวคุณเองนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะประสบอุบัติเหตุนะคะขอให้ระมัดระวังในการ ขับรถยานพาหนะต่างๆนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของ ไพ่ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอดูไพ่อนาคตของชาวราศีกรกฎนะ เก้าถ้วยนะคะ The Lover The Chariot นะคะโอ้ มีการหันหลังให้กับความรักด้วยแหละนะ กับความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะชาวราศีกรกฎมีการ หันหลังให้กับความรักนะ ความรักครั้งนี้นะชาวราศีกรกฎรักนะหวงนะกับความรักครั้งนี้นะแต่ก็จำใจที่จะเดินหันหลังกลับออกมานะคะเพื่อที่จะมาโฟกัสเพื่อที่จะมาอยู่กับตัวเองทบทวนสิ่งที่ผ่านมานะคะว่าสิ่งที่เราได้ทุ่มเทไปแล้วนั้นมันคุ้มค่ากับการที่เราจะต้องอยู่ตรงนี้ไหมกับคนคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณนะคะ เรามาอธิบายถึงไพ่เก้าถ้วยกันดีกว่านะคะคือมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับว่าคุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะเหมือนชายคนนี้ ที่นั่งกอดอกอยู่นะคะเขามีความมั่นใจว่าตัวเขามีหน้าที่การงานดีนะคะมีเงินทองนะคะ มีพร้อมทุกอย่างในชีวิตของเขานะคะแต่ รู้ไหมว่ามันขาดไปอีกถ้วยหนึ่งนะคะถ้วยแห่งความรักนั่นเองนะคะ แต่เขาก็ไม่หวั่นไหวนะสำหรับบางคนนะคะที่มีจิตใจเข้มแข็งนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้ความรักมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่เงิน ชื่อเสียงเกียรติยศของฉันมันต้องมีก่อนอะไรประมาณนี้นะคะคุณจะมีความมั่นใจในเรื่องแบบนั้นนะคะเงินไม่สำคัญขอแค่ ความรักไม่สำคัญเงินสำคัญกว่าสำหรับเขานะคะ The Lover นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะมันเป็นไพ่ Major Arcana เช่นเดียวกันนะคะ รู้สึกว่าความรักของชาวราศีเมถุนนะในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ เอ่อมันเป็นความรักที่มันเป็นรักโลภโกรธหลงนะคะ รักโลภโกรธหลงมันเป็นธรรมดาของชีวิตรักของมนุษย์ทั่วไปนะคะ เอ่อแต่ความรักครั้งนี้นะ ของคุณทั้งสองคนนะคะ มันจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามามีอิทธิพลในความรักครั้งนี้ นะคะเข้ามา มีอิทธิพลนะสามารถบังคับได้อะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณทั้งสองคนก็ยังยึดมั่นที่จะรักกันที่จะฟันฝ่าอุปสรรค ร่วมกันอยู่นะคะ The Chariot นะคะเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีกรกฎเองนะคะขึ้นไพ่ของตัวเองด้วยนะคะในช่วงนี้นะคุณมีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษนะคะและก็ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะคุณ ไม่หวั่นไหวอะไรกับง่ายๆนะคุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแต่คุณเป็นคนที่มีอารมณ์สองขั้วในบางเวลานะคะดีก็ดีนะคะร้ายก็ร้ายใจหายเลยนะคะเออมันทำไมเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะถ้าเป็นอารมณ์แบบว่าชาวราศีกรกฎนะถ้าเกิดไปชอบใครนะคะก็ประมาณว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะประมาณว่าตามตื้อตามอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนกว่าจะได้หัวใจเขามานะคะหรือเป็นฝ่าย คนที่อาจจะมาชอบชาวราศีกรกฎเองนะก็จะพยายามตามตื้อตามเสาะแสวงหาตามสืบตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสอดส่องว่าคุณมีแฟนหรือยังอะไรประมาณนี้นะเพื่อที่จะเข้ามาจีบหรือหาโอกาสมาจีบคุณนะคะอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะอย่างที่เราอธิบายไปแล้วนะเป็นไพ่ที่ต้องหันหลังนะเป็นไพ่ที่หันหลังให้กับความรักที่ตัวเองรักนะคะ อะไรก็ตามนะคะที่เรารักแต่เราจะจำใจต้องเดินจากมันไปนะคะมันเจ็บปวดเสมอนะคะไม่ว่าอะไรก็ตาม นะ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะคะต้องการความรักความอบอุ่นและความเข้าใจนะคะ ดังนั้นจึงรู้สึกว่าชาวราศีกรกฎในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคุณรู้สึกว่าตัวเองนะต้องกลับมาโฟกัสกับตัวเองแล้วแหละถ้าความรักครั้งนี้มันไปไม่ได้นะถ้าความรักครั้งนี้ ก็รักนะแต่มันจำใจต้องเดินออกมาในเมื่อว่าเขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำอะไรประมาณนี้นะคะไพ่มันสามารถสลับกันได้นะคะระหว่างตัวคนรักของคุณหรือชาวราศีกรกฎเองนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะพยายามที่จะหันหลังให้กับความรักในครั้งนี้นะ ไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทมันแสดงถึงว่าชาวราศีกรกฎนะในอนาคตที่จะถึงนะก็ยังพัวพันกับคนที่เกิดในราศีพิจิกอยู่ นะคะหรือคนที่เคยคบกับชาวราศีพิจิกอยู่นะคะก็ไม่สามารถที่จะตัดใจนะคะชาวราศีกรกฎก็ยังมีการ เอ่อ ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีพิจิกอยู่หรือชาวราศีพิจิกยังมีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีกรกฎอยู่เช่นเดียวกันนะแต่เพียงแต่ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของเอ่อแต่ละคนในแบบที่ตัวเองชอบนะคะ ต่อมานะคะเราจะขอสรุปไพ่กับชาวราศีกรกฎเลยนะคะ โอ้โห สามดาบเลยนะ Queen of Wands แล้วก็เก้าดาบนะคะ อืมรู้สึกว่าในช่วงนี้นะคะในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะ ชาวราศีกรกฎนะนอนไม่หลับนะคะรู้สึกว่ามีความกังวลอยู่ในใจนะมีการคิดไม่ตกย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องอะไรบางอย่างนะคะมันจะเป็นในเรื่องของความรักมากกว่านะคะเพราะว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะเดินหันหลังให้กับความรัก แล้วทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นต้องนอนไม่หลับจิตตกคิดมากนะคะอ่ แล้วก็มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะ ความรักครั้งนี้นะ อืม นะคะเป็นความรู้สึกเจ็บปวดมากนะคะ คนที่เป็นคนกลาง น่าจะเจ็บที่สุดในความรักครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนกลางนั้นไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกรักใครอะไรประมาณนี้นะคะ คนนั้นก็ใช่คนนี้ก็รักอะไรประมาณนี้นะคะ สองจิตสองใจนะคะ คนกลางจะเจ็บปวดที่สุดในใจนะในตอนในตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นความรักสามเศร้านะ Queen of Wands นะก็ยังหมายถึงในเรื่องของการทำงานของชาวราศีกรกฎนะ คุณก็มีความเป็นผู้นำดีนะ แต่คุณเป็นผู้นำใน ในความรู้สึกแบบ ใช้ความอ่อนโยนประนีประนอมในการ ปกครองลูกน้องนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ความข่มขู่หรือว่าบังคับขู่เข็นคนที่ทำงานน้อยกว่าคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นหัวหน้าที่ดีคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ แต่ความรักครั้งนี้มันมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะสินะ ทำให้บางครั้งต่างฝ่ายต่างหันหลังให้กับกันและกันนะ มันเป็นรักสามเศร้าด้วยนะสินะอ่า ทำให้คุณเจ็บมากนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะนอนไม่หลับเลยนะบางท่านนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม Golden Angel วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ